สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะกะมาพบกับแคทสนุกค่ะเสียงอีสานเสียงหวานๆคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องมากับรถสวยๆนะคะรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ เป็นเจ้า TOYOTA Fortuner Legender นะคะ 2.4 Sigma 4 นะคะชมปี 21 ค่ะ มาอยู่ที่ 20,000 กว่ากิโลนะคะพ่อแม่พี่น้องมาในราคาพิเศษเลยนะคะป้ายแดงนะคะคันนี้ตั้งขายอยู่ที่1,690,000 กว่าบาทนะคะลูกค้าเนาะ มาหาแคทนะคะมื้อนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ อยู่ที่1,290,000 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้องลดไปตั้งหลายแสนเลยนะคะได้ไล่ได้แบบน้องๆป้ายแดงนะคะลูกค้าเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ สวยคือป้ายแดงเลยค่ะ ไมล์แค่20,000กิโลพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนะคะว่าออปชันของเจ้า Legender นะคะ มีอหย่างแน่นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ได้รับชมแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซลแคทได้เด้อจ้า เวลามีรถสวยๆเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่พลาดกันนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจฝากติดต่อเข้ามาหาแคทนะคะลูกค้า Legender นะคะ มีแคมเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่สำคัญนะคะออปชั่นมาครบค่ะ หน้าจอกล้องถอยนะคะลูกค้ากล้องนะคะ รอบคันนะคะ 30 องศานะคะดิสเบรกสี่ล้อนะคะพ่อแม่พี่น้องกระจังหน้าสวยๆนะคะ สไตล์นะคะ เจ้า Legender เท่านั้นนะคะลูกค้าสภาพสวยนะคะ นี่นะคะ กล้องหน้ารถนะคะ เห็นบ่นี่นะคะ มีกล้องหน้าพร้อมนะคะ ลูกค้าแล้วก็ส่วนของกระจังหน้านะคะ สไตล์ของ Legender อย่างเดียวนะคะ ลูกค้าเนาะช่องลมบ่แตกบ่หักค่ะ สภาพสวยๆนะคะ เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ลูกค้าสีดำนะคะ แบบเขาเอิ้นว่าสีดำที่มันมีเม็ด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 แน่นิดนึงเนาะอ่ะ ไฟหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆเลย เป็นไฟ นี่เลยค่ะ เห็นบ่เป็นไฟ LED นะคะ นี่ นะสี่เส้นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าหลอดแยกเลยนะคะ สภาพสวยๆบ่แตกบ่หักค่ะ เงาเงางามๆนะคะ ในส่วนของเบาไฟตัดหมอกนะคะตะมูตะมีนะคะ เป็น LED นะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะลูกค้าสีสวยนะคะ สีสม่ำเสมอสีเดิมนะคะ สีเดิมจากโรงงานสีเต็มๆนะคะบ่มีเพี้ยนบ่มีกลับสีนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะลิ้นรั่วในนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้อง Fortuner Legender นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ถ้าเป็น Fortuner ธรรมดานะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะกาชิอยู่ประมาณแม็กขอบ 18 นะคะ เจ้าตัวนี้แม็ก two-tone ปัดเงานะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบสีเทานะคะ เป็นสีเทาปัดเงานะคะ สวยๆนะคะ ได้ยางปี 21 ยางปีเดียวกันกับตัวรถนะคะ นี่ค่ะ ขอบแม็กนี่เห็นบ่ ขอบแม็กนะคะ20ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะหล่อใหญ่ๆเลยนะคะในส่วนของช่วงล่างของ Legender นะคะลูกค้าเนาะกะสี smooth กว่าเดิมนะคะก็ถนนดีนะคะ ลูกค้าเนาะดิสเบรกสี่ล้อนะคะตัวโช้คนะคะ เห็นบ่สภาพสวยๆนะคะ สไตล์ Legender นะคะ มาครบๆเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวโช้คสวยนะคะแล้วก็ถนนดีนะคะ ลูกค้าบันไดข้างนะคะ แน่นๆหนาๆนะคะ สีนะคะ สีดำนะคะ สีเต็มๆแบบนี้ค่ะ ตรงกระจกนะคะกับมีกล้องนะคะลูกค้าเห็นบ่นี่นะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่กระจกนะคะ กระจกสวยๆนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดมาให้พ่อแม่พี่น้องครบๆนะคะ ลูกค้ามาจากป้ายแดงเลย กระจกนะคะ ทุกบานนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะพ่อแม่พี่น้องเดิมทุกบานนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบ้าจับประตูนะคะลูกค้าก็เป็นโครเมียมนะคะเงาๆงามๆเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นโครเมียมนะคะลูกค้าเนาะสวยๆนะคะ พี่ๆนะคะ ตรงนี้นะคะ กดล็อกได้เลยนะคะลูกค้าเปิดได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกุญแจ smart keyless นะคะ กดปุ่ม push start นะคะลูกค้าเนาะ นี่นะคะเบาะสภาพสวยๆค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะลูกค้า สภาพสวยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เดินได้ตะเข็บสีแดงนะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะปรับไฟฟ้าคู่หนานะคะ สภาพสวยๆเลย ขออนุญาตขึ้นรถแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆพี่ๆท่านไหนนะคะตัดสินใจนะคะหรือว่ากำลังมองหารถอยู่นะคะ ฝ่าวเขามามึงรถค่ะฝ่าวเขามาจับจองนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามีคันเดียวนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้พ่อแม่พี่น้องมึงก่อนนะคะ อ่ะพี่ๆนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงนะคะ พี่ๆมีพี่ๆไฟแนนซ์แล้วไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าที่ทำงานนะคะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะ ในส่วนของ พี่ๆนะคะ เตรียมเอกสารอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวแคทนะคะ ให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้นะคะ ไมล์นะคะอยู่ที่23,080 กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าไมล์20,000นะคะ พ่อแม่พี่น้องเอาไปเลยนะคะ ในราคา1,290,000 บาทค่ะพี่ๆนะคะ สภาพสวยค่ะ สภาพสวยๆเหมือนน้องๆป้ายแดงนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ฝั่งขวามือนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะปรับเปลี่ยนโหมดนะคะ รับสายวางสายลดเสียงนะคะ ที่หน้าจอนะคะ ในส่วนของ ของอันนี้ซ้ายมือเนาะอันนี้ซ้ายมือ ส่วนของขวามือนะคะลูกค้าปรับหน้าเลื่อนใหม่นะคะ มีนะคะ push control นะคะลูกค้ามาพร้อมนะคะ มี push control พร้อมนะคะลูกค้าสวยนะคะ แล้วก็มาเบิ่งในส่วนของ อันนี้ค่ะ คอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆเลยค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะรถสวยคุณภาพเกรด A ค่ะพี่ๆการันตีวารันตีนะคะ มีหน้าจอกล้องถอยนะคะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ หน้าจอกล้องถอยนะคะลูกค้านี้เลยค่ะ 360 องศานะคะมึงเลยค่ะ อันนี้ถอยหลังนะคะลูกค้าเพิ่นก็สิแสดงนะคะ 360 องศา ว่ารถเฮาอยู่ระหว่างตรงไหนนะคะ อันนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ แบบว่ามึงถอยหลังแบบกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างๆนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะข้างๆก็ได้ด้วยเนี่ยนี่ค่ะ แล้วก็เมืองว่ารถเฮานะคะ อยู่ส่วนใดของที่เฮาจอดนะคะ นี่เลยนะคะ สามารถนะคะ เล่นอิหยังได้แน่นะคะมึงเลยค่ะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะลูกค้าเนาะแล้วก็นะคะ โหมดต่างๆนะคะบ่ว่าสิเป็นบลูทูธนะคะ บลูทูธนะคะ USB นะคะข้อมูลรถนะคะ สามารถเล่นได้หมดนะคะลูกค้า และการในส่วนของ พวกแอปต่างๆนะคะลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกตินะคะเพลงนะคะกะ เพลงกับเพราะๆนะคะลูกค้าเนาะ iPhone นะคะ นี่นะคะ Android นะคะก็สามารถเชื่อมต่อได้นะคะลูกค้าเนาะ ตั้งค่านะคะ หรือว่าเบราว์เซอร์นะคะ สามารถใช้งานได้ปกติหน้าจอนะคะ เลื่อนแบบนี้ค่ะ นะคะ สภาพออปชันของ Legender นะคะ มาครบๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าแคทบอกผิดประการใดนะคะ พี่ๆต้องขออภัยนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เวลาเขาขับ2ขับ4นะคะ นี่เลยค่ะ ปรับ manual ตรงนี้นะคะลูกค้าถ้าแล่นกรุงเทพนะคะ ก็ปรับ2นะคะ อันนี้ปรับ4นะคะแล่นขึ้นภูขึ้นเขานะคะพ่อแม่พี่น้อง มี wireless charger นะคะ หรือว่าที่ชาร์จแบตไร้สายนะคะ ข้างในนะคะ ลูกค้าเนาะ กดนะคะ กดปิดนะคะ หรือว่าเปิดได้เลยนะคะ ลูกค้าชาร์จได้เลยนะคะ แบบไร้สายนะคะ ในส่วนลายไม้นะคะ ลูกค้าเป็นแบบสีดำนะคะ สภาพสวยๆเกียร์ออโต้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะ เกียร์ออโต้ สภาพสวยๆค่ะ เกียร์ขั้นบันไดนะคะ มี Eco Mode Power Mode นะคะ ลูกค้าเนาะเวลาขับขี่เฮาเนาะ นี่นะคะ เกะนะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ แล้วก็ น้องตัวนี้นะคะ แคทเชียร์เลยนะคะ แคทอยากให้มาเบิ่งรถจริงนะคะ สวยคือน้องป้ายแดงนะคะ ลูกค้า ระบบไฟสามารถใช้งานได้ปกติค่ะพี่ๆนะคะ ด้านบนนะคะ ใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้นะคะ เก๊ะบ่หักนะคะบ่มีชำรุดนะคะ กระจกนะคะ พร้อมไฟนะคะ เวลาเราเปิดเนาะ ไฟกะสีติดเลยนะคะ ระบบไฟทุกอย่างนะคะ หรือว่าเพดานนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ พี่ๆออกรถกับแคทนะคะ พี่ๆบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมค่ะ ออปชั่นของเจ้า Legender นะคะ มาครบมาแน่นนะคะพ่อแม่พี่น้อง สไตล์หรูเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของแผงประตูค่ะ ลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ มีสครับเพจนะคะ ลูกค้ามาจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ สติกเกอร์บ่ทันได้แกะนะคะ เบาะก็สวยนะคะพ่อแม่พี่น้องแค่อยากให้มาเบิ่งรถจริงอีหลีนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะหรือว่าหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขค่ะพี่ พี่ๆได้ Legender ไปนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ถ้าตั้งขายอยู่ป้ายแดงนะคะ อยู่โชว์รูมนะคะ อยู่ที่1,600,000เกือบ700,000พ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่ามาหาแคทนะคะ เอาไปแค่1,290,000 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้อง save เงินหมู่เจ้าอีกตั้งหลายบาทนะคะ นี่ค่ะเบาะสภาพนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆนะคะ เรื่องรถนะคะรับประกันนะคะ มี warranty จากทางร้านให้พ่อแม่พี่น้องนะคะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย จากทางร้านให้30 วันค่ะพ่อแม่พี่น้องขับขี่นะคะ มีปัญหาหยังนะคะ กลับมาซ่อมได้เลยนะคะ ที่ร้านเนาะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีขาดบ่มีชำรุดนะคะผ้ายางมาครบๆนะคะ รถสวยนะคะโครงสร้างเดิมนะคะพี่ๆมาเบิ่งรถจริงค่ะ ที่ร้านสนุกคาร์นะคะ ถ้าให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มาเบิ่งรถจริงกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครเมียมนะคะ ลูกค้าตัดมายาวๆมาจั่งซี้เลยค่ะ มาสู่ฮอดท้ายพี่นะอ้อมคันเลยพ่อแม่พี่น้องสไตล์สวยนะคะหรูหราพร้อมนะคะ เจ้าตัวนี้ แม็กนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ เป็นสไตล์ของเพิ่นอยู่แล้วเนาะแล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ หรือว่าโครงสร้างนะคะ เดิมๆสเปคโรงงานนะคะบ่มีการเคาะนะคะ หรือว่าตัดเติมทำสีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะลูกค้าเนาะในส่วนของคัสซีนะคะ สภาพสวย ไฟท้ายนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ เป็นหลอด LED แบบนี้นะคะ ลูกค้าเนาะเวลาเราเปิดไฟหรือว่ากดล็อกเอียงนะคะ ลูกค้าแสงมันสิแล่นฟืดไปเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ลูกค้า2 4 ห้าจุดพ่อแม่พี่น้องด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์มีอยู่5จุดนะคะ แล้วก็นะคะด้านหลังนะคะสวยๆค่ะ เวลาลูกค้าถือของนะคะ ถือของหยังนะคะ ที่แบบว่า มือเปิดบ่ได้เนาะเฮาก็เอาขานะคะ เตะเอาเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันมีวิธีบอกอยู่นะคะ เดี๋ยวแคทสิให้พ่อแม่พี่น้องมึงนะคะ ดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะใต้ท้องรถนะคะลูกค้าสภาพสวยๆบ่มีเกิดสนิมใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าได้รถสวยคุณภาพเกรดเอแน่นอนค่ะพี่ๆมึงเลยค่ะช่วงล่างนะคะแน่นๆแบบนี้ค่ะ นะคะ ยางอะไหล่นะคะหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องครบๆนะคะพี่ๆรถสวยคุณภาพเกรดเอนะคะแคทบอกเลยพี่ได้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ save เงินพ่อแม่พี่น้อง ไปตั้งหลายแสนนะคะ พี่ๆมาซื้อรถกับแคทนะคะ save เงินไป400,000 500,000ปุ่นนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะได้รถสวยคุณภาพเกรดเอไปใช้งานพร้อม มีประกันศูนย์พร้อมนะคะลูกค้าเนาะตอนนี้นะคะเหลืออยู่3ปีนะคะ เพราะว่าประกันศูนย์เพิ่นให้มาอยู่5ปีนะคะ เข้าศูนย์เช็คประวัติได้เลยนะคะลูกค้า สภาพสวยๆนะคะด้านในแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ ติดฟิล์มมาทึบๆนะคะ มีถาดนะคะลูกค้าถาดวางของได้นะคะ สไตล์ Fortuner นะคะ เพิ่นกระพับบอกเก็บจังสีค่ะ พี่ๆท่านใดนะที่ใส่ Fortuner อยู่แล้วนะคะลูกค้าเพิ่นก็สิเข้าใจนะคะ ว่ามันหอยนะคะ แต่ว่า ของแบรนด์อื่นนะคะก็สิพับเรียบเนาะ ในส่วนของโครงสร้างค่ะลูกค้าด้านหลังนะคะบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ หัวน็อตนะคะลูกค้าสวยๆค่ะฝาท้ายนะคะ เดิมๆค่ะ อ่ะที่แคทบอกนะคะลูกค้าเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะว่าฝาท้ายนะคะ มีอย่างแน่นะคะคำเตือนนะคะ ระบบซอยปิดประตูท้ายนะคะ มีบอกนะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาเขาปิดนะคะ ปิดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่แคทบอกนะคะ ว่าเวลาถือของนะคะ แล้วก็ ถือของมาหลายๆนะคะลูกค้าใส่ขาเตะได้เลยนะคะ เตะถอย เตะถอยนะคะมันสิเปิดขึ้นให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ นี่ เวลานะคะเขาสิปิดนะคะเขาก็เตะถอยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ระยะตามนี้นะคะ มันสิปิดลงมานะคะ อ่ะ และที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่กำลังไปมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะรถ Fortuner Legender อยู่ที่ป้ายแดงนะคะมื้อนี้ชะลอกันก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องมามึงรถกับแคทกันก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะไม่แค่20,000กิโลเองพ่อแม่พี่น้อง save เงินพ่อแม่พี่น้องนะคะ save เงินพี่ๆไปหลายบาทเลยค่ะ สีเต็มนะคะ สีสม่ำเสมอนะคะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ๆนะคะบอตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ พี่ๆ อ่ะตรงนี้นะคะ มีที่วางมือนะคะ ห้องมือเนาะพักแขนนะคะบอกง่ายซะ อ่ะตรงนี้ วางแก้วน้ำนะคะสองแก้วได้เลย สวยนะคะบ่มีหยังติเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้รถสวยคุณภาพเกรด A ออกรถกับเซลแคทนะคะสำหรับพี่ๆเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทนะคะ แผงประตูนะคะราคาของผู้โดยสารต่างๆนะคะ สวยนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงค่ะ ลูกค้าออกรถไปนะคะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมค่ะ แค่ดูแลให้ทุกอย่างนะคะ เก็บงานสปาให้พ่อแม่พี่น้องชุดใหญ่นะคะเมื่อรับรถนะคะ ในส่วนของหัวน็อตหรือว่าโครงสร้างนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆมาเบิ่งรถจริงกันค่ะอยู่ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่มีกล้องอีกนะคะ นี่พ่อแม่พี่น้องมีกล้องนะคะ กระจกซ้ายขวารอบคันนะคะ เซ็นเซอร์นะคะหน้าหลังมีให้ครบๆนะคะ ออปชั่นนะคะแน่นหนาเลยเจ้าตัวนี้ และที่สำคัญได้เป็น Sigma 4ค่ะพ่อแม่พี่น้อง Legender นะ Sigma 4นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ อยากไว้ใส่ซอยนะคะ เมือบ้านเมือซองหรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานออปชั่นเยอะๆนะคะ ต้องเจ้าตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอน สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ มีเครดิตดีประวัติดีนะคะ พี่ๆจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทค่ะ ดาวน์อยู่ที่0 บาทเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจติดต่อแคทเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแคทสิพาลูกค้าไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าเนาะปัจจัยหลักของรถเลยนะคะ ไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮาก็มาเบิ่งห้องเครื่องนะคะ ก่อนเบิ่งห้องเครื่องค่ะพี่ๆมาเบิ่งมุมกว้างๆกันก่อนนะคะ ลูกค้าก็จังสิได้ตัดสินใจได้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของประกอบในการตัดสินใจสำหรับพี่ๆนะคะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner นะคะลูกค้า 2.4 Sigma 4 นะคะ หรือว่าตัว Legender นะคะ ได้ชมปี 21 ค่ะ ไมล์ 20,000 กว่าโล ราคา 100,000 โอ้ 100,000 ประมาณ1,290,000 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะขออภัยหลายๆนะคะ ในส่วนเจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะแรงม้านะคะ อยู่150แรงม้านะคะ เครื่องสี่สูบนะคะ รับนะคะเชื้อเพลิงดีเซลนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆเลยฝาครอบเครื่องนะคะบ่แตกบ่หักค่ะพี่ๆนะคะห้องเครื่องนะคะแห้งๆค่ะบ่มีการยกเครื่องนะคะหรือว่าตัดต่อย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะคะรถสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ รถสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ ในส่วนของเบรก ABS นะคะลูกค้าสภาพสวยๆค่ะรับประกันนะคะโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะ พี่ๆคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ สภาพสวยคุณภาพเกรด A ค่ะ พี่ๆออกรถกับแคทนะคะ แคทดูแลให้ค่ะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของเหลวต่างๆนะคะ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ค่ะ ระบบไฟนะคะบ่มีขาดนะคะ สภาพสวยๆเลย หัวกะโหลกนะคะลูกค้าบ่มีเกิดสนิมนะคะ สวยในส่วนของแผ่นเพจนะคะ แสดงเลขเครื่องเลขถังทุกอย่างชัดเจนค่ะ เวลาลูกค้าออกรถไปนะคะ อยากฮู้นะคะ ประวัติศูนย์เป็นจั่งใดนะคะขับเข้าศูนย์ได้เลยค่ะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ รับประกันนะคะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตนะคะ นี่หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีการแกะการไขฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน จุดเม็ดอาร์ตนะคะเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์นะคะ ทุกอย่างนะคะ ชัดเจนครบนะคะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งค่ะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะบ่มีการแกะการไขฝากระโปรงเดิมๆนะคะ มีตาปั๊มโตโยต้านะคะ แผ่นกันความร้อนกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆบ่สะดวกมาเบิ่งรถนะคะ วิดีโอคอลเบิ่งรถกับแคทได้นะคะลูกค้าจะได้เป็นในการประกอบตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์ล็อกรถกันได้เลยนะคะ โอนจองก่อนล็อกรถก่อนก็ได้เป็นเจ้าของก่อนนะคะพี่ๆท่านใดนะคะสนใจฝากติดต่อเข้ามานะคะ มีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พี่ๆนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะทั่วไทยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโอนจองออนไลน์เข้ามาค่ะ เดี๋ยวแคทเฮ็ดเอกสารให้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้าแคทเว้าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และก็พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมโทรมานะคะ มีคันเดียวนะคะ จองก่อนได้ก่อนนะคะมื้อนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า